สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อากาศ ลมแห้งอีหลีมื้อนี้ ลมตั้งแต่หัวปีแรกเลยเด้อนี่ มื้อนี้เราสิพามาเก็บบักม่วงพี่น้อง
เก็บมามอง ผมหาในประธานป้าไปเก็บมือ
เก็บบักม่วงนี่ มันหล่นในนี่ก็เอิ้นว่าบักม่วงบักม่วงกัวสอ นี่เด้ มักดิบมันก็ลงมักสุกมันก็ลง อ้าลม โอ้พี่น้องเบิ่ง ปลายไม้นะ โอนเอ็นโอนเอ็นเลย นี่เด้อ เราต้องแย่งกันกับแบ่นะ
เอาไปเก็บมาใส่เยอะ แบกอ่าอย่างเงี้ย
แบ่ก็แบ่เราเองนะ
แบกกินมองคือกันเนาะเอาเนี่ยนี่ได้ แบ่งกันวะ
เดี๋ยวจะพามาเก็บอยู่อัน ทางพี่อีก ลืมลืมถือถุงยางมาบัดเต็มมือเลยเอาพ้นนะ เอาใส่เอาใส่อันคู่ไว้ดู
มันถือมีดมันยังได้ถือมีดมาปาด
ใส่ หาเก็บมือกินเมื่อ อันพวกอันนี้นะกอยเด้อันนี้ต้นกอย เครือมันแล้วนี่ อยู่ลุ่มนี่มันสิมันสิเป็นหัว อยู่ลุ่มนี่มันสิเป็นหัวแล้ว มันขุดแล้วมันสิมี ทั้งคนทั้งแบ่มาจี พากันจีก อ๋อลม
แม่มามันก็โดนหน่อยเพิ่ง
ทุกปีเลย เอามาเก็บ คันฝนตกนี่แห้งเต็กหลายแถวนี้นะ ปีที่มันมีแหน่ ฝนสิตก แต่ระวังอย่างเดียวระวังแต่พวกงาไม้นี่ นี่เด้ หล่นไม้เลยนี่จักสุกจักบ่สุก ให้เด้อ
จักหมู่ถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองชิมเบิ่งมักเหี่ยวบ่จักเด้เนาะ
นี่อยู่มือไอ้ในบ้านเนาะ อืม
แม่นบ่ อันมะม่วงอันนี้นะ ตอนเขายังน้อยเขายัดบวกกินตลอดแต่ตอนใหญ่ก็กินคือเก่า
ไปไปไปฮันนะแม่นบอกมะม่วง เฮาวะ
แม่น แม่นหมดแหละแต่ว่า มันมีมะม่วงบ่สุกนำเด้
มะม่วงสุกติ สุกติ นี่ อันนี้ได้สุกป่ะนี่
บีบเบิ่ง
สุกก่อ
อืม <coughs> ทุกอย่าง
นางกระเป๋าสาวเด้ อ้าว กระเป๋าสาวเด้ลูก
สมัครที่พุ่น
เอากระเป๋าสาวไปไว้ก่อนไว้ที่แคมทางได้หั่นน่ะ ใช้สิตัวอีนาง
อ้าว
มึงต้อมเห็ด <laughs> มึงต้อมโยน ไปไปไปเราไปเก็บที่พุ่นไป
ไปเดี๋ยวไปเก็บอยู่พี่
เนี่ย เหนียวมันมือน่ะเฮ้ย ห้ามเก็บได้ไหม
ต้องโยน
มึงต้อมเจ้านะต้อมโอ้
ตกหลายนะ
บักต้อมโยนใช่บ่
บ่มันต้มโยนนั่น เออต้นนั้นนี่ใหญ่เนาะ
โอ้หน่วยมันดิบล่ะเอ้ย
ฮะ
หน่วยดิบ
ถ้าหน่วยซุกมันเอาบีบเบิ่งมันสิมัวๆมันสิอ่อนๆพี่ได้มาพี่
ไป ยัง ไผ่น่ะบักฝน ได้บ่ฝน บักม่วง สุกว่ะ
ยังดิบอยู่ สุกบ่
อีนางมันเก็บได้ไหน
สุกแล้วนี่ สุกแล้วมันสิแบบว่าคล้ายๆมันคือสิแปลก
ไปไปย่างเก็บย่างเก็บย่างเก็บ
ได้บ่นาง เห็นอยู่บ่
มันได้ได้หมากม่วงนะ มึงต้อมมึงเศร้าแล้วต้อม
ไปไปหาใส่มีนา
ได้อีนางต่อ เด้
สุกแน่บ่สุกแน่
เด้ เด้
โยนทิพย์ ให้แม่มากิน
ดิบอ่ะ
ดิบ เอาได้ที่จังม่วงดิบหล่นกันเถอะนี่
บ่เป็นเหลือบ่ฝนเก็บบ่
ได้บ่นั่ง อีแม่ก็มาเก็บ ระวัง
ได้บ่แม่
มันดิบอันนั้นมันดิบ
มันยังบ่บ่สุกคักพุ่นเดือน อาทิตย์หน้าพุ่น
โอ้ยระวังเด้องามไม่ทับหัวได้เด้
นางมาไหมนางงาไม่ทับได้
ไปเลาะเมื่อไป แม่ได้จะคู่อะไรแม่
ได้จากหน่วยล่ะอันนี้นี่
ใช่แล้วเขาเก็บก่อนเด้
อู้หมักหวานได้ทันหมากเมื่อกี้เลยหมากอีนางเก็บค่ะ
ใส่แม่ได้บ่
ได้ป่ะแม่
ไอ้หักก็มา
โอ้เราได้สองหมากแล้ว แล้วก็มาเลย
อ๋อหลักดีเลยบ่อนผม
อ้าหวานดีดี ของหลานเก็บได้ค่ะนะ
หวานจนเยิ้ม
อ้าวพี่น้องเอ้ย
อันแบบ ตกไว้
เรียนเรียนเอ้ยกินได้ค่ะคุณค่ะหวานหวานเลย
มันสุกได้มามันสุกครับ
ของหลานเก็บ
มันสิเป็นสีสีชมพูสีแดงมานี่เนาะ
สีแดงเลยแหละ
นี่แซ่บแล้วนี่ลูก
อืม อืม
หวานแห้งขนาด
หวานแล้วก็หอม
อืม
เอาวะละ
อืม
เอา
กินได้ไหมเจ้า เพราะว่าเอาแกนมันก็ได้
เอา
จะเอาเปลือกมันนะ แบ่งกันพี่น้องกับแม่
สีเป็นนี่นะ
อืม
อีแม่มาใหม่มาจากรอบเลยอีแม่มื้อนี้
สามรอบสี่รอบแล้ว
หวานป่ะแม่
อ่ะเนื้อฝุ่นในของค่อยนี่แหละ
สามรอบสี่รอบแล้วเลยเรามา
เสียงป๊อกอยู่หันไปเบิ่งด้วยนาง
อยู่นี่ได้พี่น้อง มื้อหน้าสิมาเก็บบอลให้หมู อันนี้มีแต่บอลไปมาพี่อร่อยพี่น้องก็เบิ่งบอลเขียวๆเลย
ระวังไปเหยียบกองมินนะ อย่าไปนะ
บ่มีแล้วอยู่นี่เลย
นี่เนี่ย
บ่ได้ฮอดพุ่นนะ
ไปยังสิบ่ฮอดโอมาก็แถวนี้นึง
ใช่มาแถวนี้ นี่
มึงม่วงกันได้สุกบ่ไปเบิ่งด้วย นางระวังเด้อนาง ยันงู
นี่ไง
มันย่างไวๆ
บอลนี่แต่เก้าเนี่ยเขาใส่ เขาปักเบ็ดเอาเอาเอี่ยนเด้ปลาไหล ลายนะ ตัดบอล แล้วก็ตบส่วนไรแม่นผักตบ แต่ก่อนยอดตบนี่เขา เอาไปหนึ่งกิน
เด้ดอกเด้
ดอกเราดอกก็กินได้ป่ะดอกไปเลย
ได้แล้วเนาะลวกโอ้ยนึ่งแซ่บปะหยังนึ่งจับเจียว ซุปก็แซ่บ
เริ่มสิค่ำเลยแล้วนี่ แม่นางนะ
ปะนางปะ ปะลาปะ มันบ่ได้พูดแหละ อาทิตย์หน้าฝนตกอาทิตย์หน้าอาทิตย์ในนี่ได้ สองสามเทื่อแล้วเก็บมะม่วงหล่นเนี่ย
ช่วงนี้เนาะ มันเป็นแบบมะม่วงหัวปีนะมันยังบ่ทันได้งามปานใดพี่น้อง ช่วงนี้ในช่วงหัวปีเพิ่นว่ากะ
ให้ก็ให้นาง
รออีกประมาณ ครึ่งเดือน มันจะสุกเมิดแล้วมัน
ลาเห็นนี่นางนะฮักนะนี่ก็ฮักตกเนาะฮักนะนี่นะคือฮักมังสลีนะ
ยามลม ยามลมๆแบบนี้ มะม่วงหล่นปุ๊บพับพับนะนี่นั่ง
แค่นี้หน่อยหน่อย
อิหยังนี่ เอามะม่วงดิบเนาะ
แค่นี้หน่อย มะม่วงป่าพี่น้อง มันเป็นมะม่วงกระสอ
ไอ้เดี๋ยวบอกหลักมันมัน
พอจะออกได้สิ
มะม่วงอันนี้นี่ อยู่ตามดงตามป่าก็มีหมดแต่อันนี้เนี่ยเขาเจ้าปลูก
มะม่วงมีมะม่วงเขาจะปลูก
แต่ว่ามันอยู่ป่ามันก็มีแบบว่างัวควายกินแต่เก่าเด้คันว่าอยู่ดงแหละแม่นแต่ว่าอยู่บ้านคนละคนปลูก
วัวควายกิน แม่ มันเป็นมะม่วง
หมูหมูกซอ โอ้บรรยากาศ เบิ่งพุ่นเลย เขียวหมดอะไรแถวนี้นะ เขียวคักอีหลีได้ เฮ็ดแคมป์นอนคือสิคักเนาะ ฮะ
ยามมึงกินนูนเนาะไปรับของใหม่ของใหม่
เฮ็ดแคมป์นอน
ยามนี้แล้วมึงกินนูนน่ะ ฮ้อนๆอยู่แล้ว
เริ่มแล้วนะยามนี้ ไปหาแมงที่นู่นยามมื้อคืน
ขออร่อย
อากาศมันร้อน ป้อมันเหลืองเลย กกโลน
ขาลอย ย่างขาลอย เผาทานเผาทาน
เขียวคักอีหลีก่อไผ่เฮือนเฮานี่
น่ะ
หน่อเต็มอยู่เลยหั่น โอ้ยกินหน่วยเดียวหนึ่งนาง บอกกินหน่วยเดียวหนึ่งว่ามันได้หลาย ล้างมือก่อนพี่น้องเอ้ย ล้างมือก่อน เหนียวมือขนาดเลยเว้ย บรรยากาศขนาดเลย <laughs> จักหน่อย ฝนสิตกพี่น้อง ฝนตกในสิ่งที่เราเตรียมไว้ก็คือ อีหยังวะนี่ ม่วงๆก็ใหญ่แต่ ป้อม่วงล้นหมดแล้วม่วงในเฮือนเฮาก็ได้ เสียดายได้ยังบ่ทันได้สุกซ้ำ เฮือนก็ ต่อเติม เฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่าเฮือนยังบ่ทันแล้วเสร็จสมบูรณ์เด้ สิได้ไปจับอึ่งพี่น้องถ้าฝนตกมื้อใด พ้อกันลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแน่นอน พู้นแล้วเฮาสิขึ้นเขาพู้นแหล้ว ขึ้นป่าขึ้นเขาพู้นแล้วเฮานี่ บ่อนจุดที่เฮาอยู่ ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็โอ้ต้องลุ้นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เอ้า คลิปก็จบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ๋ยถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อพี่น้องเด้อถึกใจฝากไลค์ฝากแชร์พี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเคพี่น้อง บ๊ายบายพาชมบรรยากาศเลยนะยามแลง